ครับและครับพูดถึงความพร้อมก่อนที่จะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์หน่อยครับ
ก็พร้อมค่อนข้างพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทุกคนก็ไม่มีใครมีอาการบาดเจ็บหรือว่าอะไรเลยครับ แล้วก็ทุกคนก็พร้อมที่จะลงเล่นในเกมพรุ่งนี้ครับ
ครับผมเราได้เล่นเต็มเกมทั้งสองแมตช์ตอนนี้สภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็มีเมื่อยล้านิดหน่อยครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นผลมากเพราะว่าเมื่อวานเราก็ได้พักไปแล้วครับ แล้วก็วันนี้ก็จะได้มาซ้อมอีกก็น่าจะฟื้นฟูแล้วก็กลับมาดีขึ้นครับ พร้อมเล่นพรุ่งนี้ครับ
ครับผมโค้ชมาโน่ได้เน้นย้ำเป็นพิเศษหรือว่ากำชับเรื่องใดบ้างไหมครับ
ก็กำชับอยู่ครับ เพราะว่าเขามีตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพนะครับ ของฟิลิปปินส์ครับพรุ่งนี้ เพราะว่าเราก็เจอกับทีมที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าอย่าประมาทคู่ต่อสู้ครับเคารพคู่ต่อสู้ตลอดเวลาครับ
ครับพูดถึงฟิลิปปินส์นิดนึงครับ
ครับ ก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ เพราะว่าเขามีแบบลูกครึ่งเยอะด้วยอะไรด้วยครับ แล้วก็มีรูปร่างที่สูงใหญ่ แล้วก็มีผู้เล่นที่มีคุณภาพที่แบบ มี basic มีมีวิธีการเล่นที่ดีครับพรุ่งนี้ก็เป็นงานยากของเราเหมือนเดิมครับ
ครับ ฟิลิปปินส์มีนักเตะที่เล่นในไทยลีกค่อนข้างเยอะ
ครับ
เราคิดว่าเป็นข้อได้เปรียบหรือว่าข้อเสียเปรียบยังไงครับ
ก็ ถ้าข้อเสียเปรียบก็คือเขาอาจจะรู้รู้เรารู้ทางเราบางคนครับ เพราะว่าบางคนก็เล่นอยู่ร่วมกับเขาอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเขาก็น่าจะบอกกันหรือว่าอะไรกันอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันคือเขาก็เห็นเราอยู่ตลอดเวลาในไทยลีกครับ
ครับพูดถึงเป้าหมายหน่อยครับในเกมที่จะพบกับฟิลิปปินส์
ก็เป็นเกมที่ยากครับ แล้วก็แต่ว่าเราก็ ทำเต็มที่แล้วก็ จะคว้าสามแต้มเพื่อเข้ารอบต่อไปครับ